สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องสมดุลพลังงานของโลกค่ะ โดยที่โลกของเรานะคะ มีบรรยากาศห่อหุ้มเอาไว้ค่ะทุกคน แล้วบรรยากาศที่ห่อหุ้มเนี่ยก็จะมีแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยแก๊สเหล่านี้นะคะ จะช่วยควบคุมอุณหภูมิทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ไม่ให้ต่างกันมากนั่นเองนะคะทำให้สิ่งมีชีวิตอย่างพวกเราหรืออื่นๆนะคะ ดำรงชีวิตต่อไปได้นั่นเองค่ะ กระบวนการที่ส่งผลให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกนะคะ คือโลกนะคะจะมีแหล่งพลังงานก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ แล้วดวงอาทิตย์เนี่ยจะแผ่รังสีมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือว่ารังสีคลื่นสั้นมายังโลก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วโลกเนี่ยจะป้องกันตัวเองโดยมีเมฆและแก๊สอื่นๆในบรรยากาศ แล้วก็พื้นผิวโลกนะคะ สะท้อนกลับขึ้นไปทันทีค่ะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้เหลือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้ว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะก็ จะถูกดูดกลืนโดย เมฆและบรรยากาศนะคะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้เหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกดูดกลืนโดยพื้นผิวโลกนั่นเองค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี้นะคะ จะถูกปลดปล่อยพลังงานไปนั่นเองค่ะ โดยที่โลกนะคะปลดปล่อยพลังงานไปในรูปของรังสีอินฟราเรดค่ะ หรือว่ารังสีคลื่นยาว ซึ่งพื้นผิวโลกของเรานะคะ จะแผ่รังสีขึ้นไปทันทีนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะทุกคน แล้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ จะถูกดูดกลืนโดยแก๊สเรือนกระจกและเมฆในบรรยากาศนั่นเองค่ะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ จะเข้าสู่กระบวนการ สาม กระบวนการด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง แผ่รังสี สอง พาความร้อน สาม เปลี่ยนสถานะของน้ำค่ะ ที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะคะ จะสรุปได้ว่าดวงอาทิตย์นะคะ แผ่รังสีมายังโลก แล้วโลกนะคะ ก็ปลดปล่อยไปยังอวกาศนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปริมาณเท่ากันนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกค่ะ จะส่งผลให้อุณหภูมินะคะ คงที่เป็นระยะเวลานานค่ะ ขอบคุณค่ะ